สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมใน Die for Gamer และเกม Rise of Eros อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยู่กันเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ หลังจากที่มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆมานะครับ ก็ได้มีโค้ดแจกถึง 2 โค้ดผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้นำมา จะนำมาแจกให้ทุกคนนะครับ ซึ่งผมจะแจกในตอนนี้เลยนะครับ พร้อมกับวิธีใส่โค้ดแบบง่ายๆนะครับผมโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งกดให้เสียเวลาเพราะบางทีนั่งกดเองมันก็จะ กดผิดนะผม และ2โค้ดที่ผมจะแจกนะครับ ก็สามารถที่จะไปเอาได้ทางใต้คอมเมนต์นี่เลยนะครับผมกดลงไปเลยนะครับ วิธีการใส่โค้ดแบบง่ายๆนะผม ให้ Copy โค้ดนะผมแล้วจากนั้นก็มาใส่ในแถบ ตรงนี้นะครับผม ในแถบที่มีชื่อว่า Redeem Code นะครับ หลังจากที่กดเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ทำการวาง และจากนั้นเราก็กดตกลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นข้อความขึ้นมาบอกว่าให้ไปรับของรางวัลที่จดหมายนะครับ หรือว่า inbox นั่นเอง เมื่อทุกท่านรับของรางวัลทั้ง2โค้ดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการประหยัดเพชรสักหน่อยหนึ่งนะผมซึ่งตรงนี้ หลายคนนี่ก็ห้ามใจไม่อยู่เนาะสำหรับการที่มีเพชรหรือว่ามีเหรียญนะครับ ก็ พยายามอย่าไปซื้อน้ำหอมนะครับผม <laughs> ซึ่งผมรู้ดีเลยว่าหลายคนที่ได้เพชรมาหรือว่าได้เหรียญมานี่อาจจะไปซื้อน้ำหอมกันมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเก็บไว้นะ เอาไว้สุ่มของดีกว่าสุ่ม SSR ดีกว่านะ อันนี้ก็ น่าจะดีกว่านะ เรื่องน้ำหอมยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมีมาขายเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามอย่าไปซื้อมันมากนะ พยายามซื้อของอัพ พยายามซื้อ พยายามเก็บเพชรเอาไว้ดีกว่าเพื่อสุ่ม SSR ซึ่งตอนนี้ผมก็ เก็บเพชรเอาไว้เยอะมากเลยนะ ผมก็ประมาณ กี่เพชรวะ100 ไอ้ 1,000 กับอีก55เพชรนะ ผมก็ เอาไว้สุ่ม SSR นะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ หลังจากที่แจกโค้ดเสร็จนะครับ เรามาสู่ประเด็นหลักของเราดีกว่ากับ ประเด็นหลักของเรานะ ในคลิปนี้ก็คือ หลายคนอาจจะติดปัญหานะครับผมซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับผมนะ ซึ่งผมก็ไปหาวิธีแก้มาแล้วนะครับ ก็คือ Level เกมของผมเนี่ยขึ้นมาเป็น Level ที่ 24 แล้วนะ หลังจากที่เมื่อวานผมได้แค่ 21 นะ วันนี้ 24 แล้ว อัดติดตัดต่อแล้วก็ลงเลยนะ ผมก็รู้เลยว่า Level เท่าไหร่ <laughs> ก็นี่ครับ Level 20 อยู่นะครับผม ซึ่งปัญหาก็คือผมไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในการอัพนะผม ซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้อัพ SSR นะผมให้สามารถ เพิ่ม Level นะผมไปถึง Level ที่ 24 ได้แล้วนะผม ซึ่งตัวอื่นนี่ผมยังไม่ได้อัพนะ ผมจะมาบอกนะผมวิธีว่าสามารถทำยังไงให้ Level จากที่มันตันแค่ 20 สามารถที่จะทะลุไปได้ต่อนะผม ขั้นตอนแรกนะเรามาดู นะครับตรงนี้นะผม เรามาดูทางหน้าของ Persona นะผม ซึ่งเป็นบรรทัดแรกนี่เลยนะครับ แล้วจากนั้นมาที่ Transcend นะครับผมออกเสียงขออภัยด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำตามเงื่อนไขตรงที่มันบอกนะ เดี๋ยวผมจะขยายขึ้นมาให้ดูนะครับผมก็คือ มันต้องการเหรียญสีแดงนี่นะครับผมมากกว่า6นะผมหรือ6พอดีนั่นแหละผมเก็บมามากกว่า6นะผมก็ ต้องการ6เหรียญแล้วก็ตรงนี้7เหรียญนี่86เหรียญผมซึ่งเป็นเหรียญสีแดงนะฮะดูเราลองดูตรงโลโก้นะผมมันจะไม่เหมือนกันนะก็ เก็บพยายามเก็บนะผมให้ครบตามจำนวนที่มันบอกนะเพื่อที่จะเอามาอัพเลเวลนะผมวิธีการเก็บนะฮะเก็บตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกนะผม อย่างแรกเลยเนี่ยให้เรากลับมาตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นเรากด ไปที่Battle นะผมลิ้นพันกันอีกแล้วแล้วก็กดมาที่ Resource นะครับผม แล้วจากนั้น เรามาเลื่อนหานะผมตรง เหรียญตรงนี้นะครับผมตรงเหรียญที่ว่าทางหน้าเกมมันกำหนดมาว่าจะให้เอาตรงไหนนะครับเพื่อไปอัปเกรดพลังเพื่อที่จะตีจากเลเวล 20 ทะลุขึ้นไปสู่เลเวลที่ 24 นะผมนี่ครับเราก็กดเข้าไปแล้วก็ดูนะว่ามีเหรียญที่เราต้องการไหม นะครับเราดูทุกตัวละครเลยนะซึ่งบางตัวก็จะมีเป็นเหรียญพลังสีม่วงนี้นะผมก็ พยายามไปดูนะผมว่า ตัวละครที่เราจะอัปเดตเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยต้องการเหรียญอะไรนะผมเพื่อจะเอามาอัปเดตก็มีเหรียญสีม่วง2เหรียญนะฮะเลเวล1กับเลเวล2แล้วก็มีเหรียญสีเหลืองนี่นะฮะ นี่นะครับก็ พยายามไปหามานะผมตามนี้นะครับก็ตัวเกมจะกำหนดให้ว่าเราควรจะหาเท่าไหร่กี่เหรียญกี่เหรียญนะผมอย่างเช่นตัวนี้ก็ ผมหาจนครบหมดแล้วนะเพื่อที่จะมาเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า เราจะต้องหายังไงบ้างอย่างเช่นตัวนี้ผมมีแล้วใช่ไหมแต่ว่าผมจะไม่อัปเดตตัวหุ่นนะผมจะอัปเดตแค่ ตัวตามพวกนี้นะผมตามที่ว่า นะครับผมจะอัปเดตเนี้ยตัวละครหลักของผมนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะซึ่งขั้นตอนการอัปเดตนะผมก็เราจะต้องมีเหรียญนะผมเยอะมากนะผมซึ่งตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 215,245 เหรียญนะผม ซึ่งเหรียญที่ใช้ในการอัปเดตก็จะเป็น 45,000 เหรียญนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตตอนนี้เลยเพื่อตีเลเวลขึ้นไปนะ เรียบร้อยครับตอนนี้ผมปลดไป เลเวล 40 นี่ว่ะเมื่อกี้นี้บอกเลเวล 24 มั่วแล้วนะ นี่ครับผมเป็นเลเวล 40 นะผมมาเดี๋ยวจะตีเลเวลขึ้นไปนะฮะ เป็นการเคาะเลเวลขึ้นไปให้เราสามารถที่จะ อัปเดตเลเวลขึ้นไปให้ได้มากกว่านี้นะมา ไล่เคาะเลเวลให้ดูเลยครับ นี่ครับผมกดตรงนี้ก็ได้นี่ว่าลืมไปโอเค เรียบร้อยครับอ้าว อ๋อ กดผิด โอเคกดไม่ผิดนะครับแต่ว่า <laughs> ใช้เหรียญจนหมดนะผมก็โอเคเดี๋ยวค่อยไปสะสมใหม่นอกรอบนะครับก็นี่นะครับวิธีการ อัปเดตเลเวลนะผมที่จะทำให้ตัวละครเราสามารถจะมีเลเวลเพิ่มไปนะจาก เลเวล 20 นะเป็นเลเวล 24 SSR 24 นะเลเวลขึ้นได้ 24 นะ 24 โอเค แต่จริงๆเราสามารถอัพจาก 20 เป็น 40 ได้นะผมซึ่งเลเวลตายตัวเป็น 24 นั่นเองนะฮะซึ่งขออภัยด้วยนะเมื่อกี้นี่พูดผิดไปเยอะเลยเอาจริงๆก็คือเลเวลสูงสุดที่สามารถที่จะอัพได้นะก็คือเลเวล 24 นะครับผม ซึ่งก็เยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าใครอยากจะก้าวกระโดดไป 40 เลยก็หาเหรียญมาตามนี้นะครับผมซึ่ง ตอนนี้นะครับก็ เหรียญของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะต้องไปหาเพิ่มนะผมสำหรับเหรียญที่มันขึ้นบอกนะก็ โอเคเดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีนอกรอบนะครับแล้วก็หลังจากที่อัปเดตเสร็จก็มีของรางวัลเนาะ โอเค อย่าลืมนะผมการอัปเดตทุกครั้งคุณจะต้องเตรียมของนะผมอย่างเป็นเหรียญนะ เหรียญทองนะผมที่เขาแจกให้นะผมเนี่ยเป็นเหรียญนี้นะ เหรียญเงินเนี่ยเหรียญเงินเนี่ยแต่เป็นเหรียญทองเหรียญในเกมอะไรง่ายๆ อุปกรณ์ที่คุณจะต้องเตรียมนะผมก็มีดังนี้นะผม ขวดน้ำยาสีฟ้านี่ด้วยนะในการอัปเดต Level นะผมนี่ฮะอัปเดต Level ตัวละครนะผมจะอัพไป24เลยกันโอเค เพื่อที่จะไปตีนะผม นี่ฮะ อัปเดตได้แค่นี้นะก็เดี๋ยวค่อยไปหาต่อนอกรอบ แล้วส่วนครั้งหน้านะครับ ผมอาจจะมาสุ่ม นะผมให้ดูนะเป็นทางด้านของ SSR นะก็ อาจจะได้ดูผมเกลือนะผมก็ติดตามดูกันเอานะ สำหรับใครที่มาดูกันจนจบนะผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะผมก็ คลิปนี้มาสั้นๆนะผมมาบอกเพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตรงไหนก็ฟังไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าช่องผม no script นะครับแล้วก็ขออภัยที่ บางช่วงพูดและลิ้นพันกันนะเพราะว่า เนื่องจากว่ามันอัดสดเลยนะผมก็ ต้องไปตัดต่อเอาอีกนะฮะก็อัดเสร็จลงเลยนะผมอัดเสร็จตัดเสร็จลงเลยนะใส่เพลงประกอบเสร็จลงไว้เลยนะก็คลิปนี้อัดตอน5 โมงนะกว่าจะได้ดูก็น่าจะประมาณทุ่ม2 ทุ่มเลยครับเพราะกว่าจะ render เสร็จอีก render เป็น 4K นะ 4K นะ render ยังไม่ทันอัพเป็น 4K เสร็จเลยนะ ทุกคนได้ดูแล้วนะผม <laughs> ก็โอเคขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับบ่นเยอะแล้วนะเจอกันใหม่โอกาสหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม